เราอยากกินข้าวซอยลุงประกิตซึ่งใน map อยู่ห่างจากโรงแรมแค่ 950 เมตร เราจะเดินไปตามหาข้าวซอยลุงประกิตกันระหว่างทางเดินเจอวัดศรีปิงเมืองขอแวะเข้าไปไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน เสร็จแล้วเดินต่อมาสุดซอยจริงๆต้องเลี้ยวขวาแต่ว่าเราเลี้ยวผิดกลับมาเลี้ยวขวาละ เดินต่อไปอีก 100 เมตร เพื่อที่เราจะเข้าถนนนันทาราม 5 ตอนนี้เราเดินเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเพื่อนๆ ไปกันต่อเลยเดินเข้าซอยสุริยวงศ์อีก 200 เมตร เดินไปอีกสุดซอยเสร็จแล้วเลี้ยวขวา ถึงแล้วร้านข้าวซอยลุงประกิตเรามาถึงเวลาประมาณเที่ยงพอดีเลย ซึ่งที่นี่คนเยอะมากทั้งคนไทยและคนต่างชาติ วันนี้เราสั่งข้าวซอยไก่เพิ่มเนื้อ ก็ว่าแล้วทำไมคนถึงเยอะเขาได้มิชลินนี่เอง เรารอประมาณ 1 ชั่วโมงก็คือได้นั่งโต๊ะแล้ว นี่เลยหน้าตาข้าวซอยน่ากินมาก เรามาคนเดียวก็มีเพื่อนต่างชาตินั่งด้วย 2 คน feel เหมือนมาด้วยกันเลยทุกคนแต่ข้าวซอยของเขาคืออร่อยจริงไม่ต้องปรุงเลย เนื้อไก่นุ่มมาก เนื้อวัวก็นุ่มมาก เรานั่งซดจนหมดจานอะกินเสร็จแล้วก็ยังไม่บ่ายสองโรงแรมยังไม่ให้เราเช็คอิน ก็เลยมานั่งคาเฟ่ก่อนเข้าที่พัก แล้วแดดเชียงใหม่คือร้อนมาก น้ำแก้วที่ 2 วันนี้เราก็สั่งเป็นโกโก้เย็น ที่นี่เขาก็มีเมนูข้าวด้วย เดินที่กรุงเทพไม่พออยากมาเดินเล่นที่เชียงใหม่มานั่งกินโกโก้ตากแอร์เย็นๆก่อนแล้วกัน ได้ดื่มน้ำเย็นๆแล้วรู้สึกชื่นใจมาก เย็นนี้เราจะไปทัวร์ที่ไหนบ้างมารอดูกันเลย